สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผม ก็สิพาพี่พาน้องครับ มาดักหนูคือเก่าครับผม มื้อนี้มา นี่นะครับ เป็นหมายนาข้าวอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ข้างทางรถไฟครับ หมายนี้ก็บ่เคยมา ผมก็แค่มองผ่านไปผ่านมาเท่านั้นครับเนาะ แต่มื้อนี้สิมาลองเบิ่งครับว่าสิมีตัวบ่ครับเนาะ แต่ที่ผมไปสำรวจเบิ่งหนึ่งก็ว่าพอมีฮอยอยู่ครับผม แต่ว่าสิมีตัวใหญ่ตัวน้อย เดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึ่งครับเนาะ ต้องมาลุ้นกันตอนยามนะครับเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ <laughs> สิมาใส่กันครับ ตอนนี้ก็สิ มันจะ 4 โมงแล้วครับผมเนาะ <laughs> นะครับผม มื้อนี้ก็สิให้เบิ่งอุปกรณ์ของคนล่าหนูนะครับ ที่เอามาดักหนูมื้อนี้นะครับผม มีหยังแน่นะครับเนาะ อาวุธของเฮาครับผม อาวุธก็เป็นกับเหล็กโมดิฟายนะครับผม นี่ครับผม สูตรนี้เข้าก้านคอพอดีครับ นี่ครับ กับเหล็กโมดิฟายนะครับ แล้วมีปืนใหญ่มานำเลยครับนี่ เอาปืนใหญ่มานำสองกระบอกครับ อยู่บ้านยังอยู่ 10 กว่าอันนะครับ เผื่ออยากได้ก็ลองเบิ่งครับ ติดต่อมาครับผมนี่ ปืนใหญ่ครับผม สุดยอดเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็มีข้าวโพดแห้ง แล้วก็ขี้ไต้นิ่มนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ ก็นี่ครับผม นี่ครับ หัวเชื้อคนล่าหนูครับผม นี่สุดยอดครับ ใส่กับขี้ข้าวโพดแห้งนะครับผมเนาะ สุดยอดครับผม มื้อนี้ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ค่ำแล้ว เฮาไปใส่กับกันครับผม แล้วก็ลุ้นนำกันนะครับมื้อนี้ ยาวๆ ไปครับ ลุ้นว่าฝนตกนำบ่ซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับผม ใส่กับครับ รอยขุดครับพี่น้อง นี่ครับ รอยขุดหากินครับผม นี่ครับ เราก็จะวางไปเรื่อยครับ นี่พี่น้องครับ สังเกตรอยครับ นี่รอยขุดเมื่อคืนครับ นี่ครับผม รอยขุดครับผม นี่ครับ รอยขุดเมื่อคืน ฝนตกมันจะขุดเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมครับเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันครับผมพี่น้อง นี่ครับ หมายผมจะดักไว้ตรงนี้ครับ ผมทำที่ไว้แล้วครับ ผมจะดักไว้ตรงนี้ครับ นี่ ทำที่ไว้แล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวดูตอนดักนะครับผมพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ผมจะใช้อาวุธหนักนะครับผม ใช้ปืนใหญ่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใช้ปืนใหญ่วางไว้ครับผม นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอน 2 ทุ่มครับพี่น้อง ทุ่มครึ่งครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าฝนไม่ตกเราจะมายามนะครับวันนี้ นี่ครับ ดูครับพี่น้องนะครับ ทุ่มครึ่งไม่เจอครับผม นี่สภาพหมายเป็นอย่างนี้ครับผม ผมก็จะดักไปเรื่อยๆครับ พูดแล้วก็เสร็จแล้วมันจะมาดักจากฝั่งนี้ไปนู่นนี่ครับผม นู่นครับ สองฝั่ง โอเคครับผม ติดตามรับชมกันครับผม เป็นกำลังใจให้คนล่าหนูด้วยนะครับ นี่เด้อครับพี่น้องนี่ ฮอยตีนหนูเด้อนี่ ฮอยตีนหนูใหญ่นะครับผม ฮอยมันไปทั้งคนครับผม พอดีเมื่อคืนฝนตกนะครับ มันก็ไม่ลบฮอยมันแน่ นี่ฮอยใหม่ นี่ครับ มีฮอยใหม่ครับผม ฮอยหาง นี่ครับ นี่ครับ มีร่องรอยนะครับเด้อพี่น้องนี่ วิธีการสะกดฮอยมันครับผม นี่ นี่ครับ มันเข้ามาในฝนครับ ฝนก่อนครับ มีฮอยกัดมีหางนะครับ มันลงมาจากป่านี่ครับผม นี่ นี่ครับ ผมมาใส่ป่า ผมใส่ในป่าเขาครับ นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ ฮูมัน มันก็สิลงมาพี้แหละครับผม พี่น้อง ยามคืน ลงมาในป่าเขาครับผม นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ มาลุ้นนำกันนะครับพี่น้องเด้อ คักอยู่นี่ ไม้นี่ คักอยู่ คนล่าหนูเจอของดิ ของใหญ่ยามมื้อแลงแล้วครับผมนี่ เจอไม้เด็กแล้วครับผมนี่ เห็นไหมครับพี่น้องนี่ ขุดใหม่ๆเลย นี่ครับ อย่างนี้แหละครับนี่ 4-5 ขีด บ่อยู่ครับผม 7 ขีดไปครับ ฮอยแปมันออกครับผม เห็นตรงฮอยแปมันออกนะ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ฮอยแปมันออกนี่ เห็นไหมครับนี่ แปมันออกเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ฮอยแปมันออกนี่นะ คนล่าหนูสิวางกับไว้หม่องนี้ครับ บัดนี้ นี่วางไว้ในร่มหม่องนี้ครับ นี่ครับ กวดไปแล้วพี่น้อง บ่อยากไปต้มมันหลายครับ จะมีกลิ่นเนาะ เนี่ย ที่ใส่ไปนี่นะครับ กับเฮา นี่ครับ ที่วางไว้นี่ผมกวดไปแล้วครับ เดี๋ยววางแล้วสิเบิ่งอีกทีนึงครับผม นี่นะครับพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม วางเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนำครับ เพราะว่าสิมายามมื้อนี้ 2 ทุ่ม บัดลืมไฟพี่น้องเอ้ย คนล่าหนู คักหลาย ลืมไฟหน้าครับผม ก็เลยสิบ่ได้ยามเนาะครับคืนนี้ ใส่ไปซื่อครับผม โอ้ย พี่น้องเสียดายเด้ พี่ครับ ถ่ายรูปเป็นหลักฐานกันครับพี่น้องเนี่ย สิได้บ่ได้สิยาม บ่ได้ยามนะครับ คืนนี้ลืมหัวหน้า หน้าไฟครับผม โอ้ย คักหลาย ไปพี่น้อง ใส่กับกันต่อไปครับเฮา หมดแล้ว ไปเรื่อยครับผม ไปเรื่อยๆครับ นำปลาเข้าไปครับ นำปลาเข้าครับ ครับผม เป็นกำลังใจคนล่าหนูด้วยครับ เบิ่งแล้วกันชอบใจก็อย่าลืม ฝากกดซับสไครบ์กันด้วยครับผม ครับผมพี่น้อง มื้อนี้คนล่าหนูใส่กับแล้วนะครับ ค่ำพอดีนะ 6 โมงกว่าๆ กลับบ้านกันเฮาบัดนี้ ไฟก็บ่ได้เอามานำ เลยบ่ได้ยามนะครับมื้อนี้ เอาไปลุ้นกันตอนเช้าเลยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ <laughs> ไปลุ้นตอนเช้าเลยครับ เพราะว่าก็คือบ่มีไฟเนาะ มื้อเช้าให้มาลุ้นครับผม ร้องเพลงให้ฟังได้พี่น้องเอ้ย เห็นทางรถไฟแล้ว <laughs> โอเคครับผม เจอกันมื้อเช้าครับผม สำหรับแลงนี้ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม พี่ป้าน้าอา วัยรุ่นตื่นยังเนาะ <laughs> ครับผม เช้านี้คนล่าหนูจะพามาเก็บกับเรานะครับผม หรือว่ามาเก็บหนูเราครับผม เฮามาวางไว้แล้วเนาะครับ ขอมีซีนไทยหน่อยหนึ่ง <laughs> ครับผม สิมาเก็บกับกันครับผม มื้อนี้เช้านี้นะครับ เพื่อนๆ ทุกคนมาเก็บกับนำกันครับผม นี่ครับ เช้านี้อากาศสดชื่นครับผม ท้องไฮ่ทุ่งนาครับ ลมบรรยากาศ เบิ่งฟ้าครับ ขมุกขมัวคือสิตกบ่ตก เมื่อวานลุ้นว่าฝนสิตกบ่ตกครับ มาดักอยู่กับรินเนาะ เอาครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มื้อนี้เฮายามกับกันเลยครับผมพี่น้อง เก็บหนูเฮาเนาะ เดี๋ยวเอาไม้จักหน่อยก่อนครับ ไม้ก็จะสิดเมื่อวานนี่ <laughs> ไปครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับผมนี่ <laughs> ฮอยมันคืออยู่นะ ฮอยนี่ก็ได้ ฮอยมันเนี่ย มีฮอยขุดครับ ก็ใส่ไป โอ้ย คือคักมัน ฮอยขุด อ๋อ มันมาซ้ำฮอยขุดอยู่ครับ แต่มันบ่เข้า นี่ ซื่อๆ ครับผม หลังแรกเฮา หลังแรกก็ฟาวซะแล้วครับผม <laughs> หลังแรกก็ฟาวซะแล้ว ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับ บ่เป็นหยัง ไปหน้าเลยครับเฮา มาพี่น้อง หลังแรกก็ฟาวแล้วพี่น้องเฮามื้อนี้ เป็นไงเนาะมื้อนี้ คือบ่พี่น้องว่า ตรงนี้แรกๆ ผมบ่ทันใส่หมายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยครับ ต้องมีแล้วนะ มั่นใจขนาดหมายมื้อนี้ครับผม พุ้นนะ เจอผมรีวิวเมื่อวาน ฮอยมันขวดนะครับพี่น้อง พี่น้องครับผม เอาละครับ ปืนใหญ่ผมทำงานครับผม ป๊าดโธ่ ปืนใหญ่ทำงานแล้วครับ นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ เปิดไฟจักหน่อย นี่ครับ ปืนใหญ่เราทำงานแล้วครับผม <laughs> สุดยอดครับ นี่ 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 อ๋อ ตัวที่สอง หลังที่สองเข้ามาแล้วครับ แต้มแรก โอ้ เข้าทั้งข้างพอดีครับ ผมวางไว้ครับ โอ้ นี่ครับ มันมานี่ครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ ลักษณะมันเข้า มันบ่เข้าทางหน้าครับ มันเข้าทางข้าง นี่ครับ เข้าทางข้างก็สวยดีครับ นี่ มานี่เลยครับ มันออกมานี่ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ เข้าข้างผมเลยครับนี่ ตับ พี่น้องเบิ่ง <laughs> ให้มันย้ายหน่อยนะ พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมครับผม กัดขี้ไต้ผมเต็มๆ เลยครับผม พุ้น คาปากเต็มปากเต็มคำเลยครับพุ้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยก่อน อือหือ ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับผม ปูนทางหน้าครับ ข้างๆ ไอ้ต้นผือครับผม ไปเบิ่งกันครับ มันสิพาได้ไหนพี่น้อง ฮอยขุดมันเบิ่งกัน เอ้า โอ้ย ตัวนี้มันกุ้มหมดพุ่นเด้อ พี่น้อง หลังนี้ซื่อๆ อยู่พุ่นน่ะ ฮอยขวดพุ่นน่ะ โอ้ย คือบ่มาวะ คือบ่มาพี่น้อง ฮอยขวดบักอย่างดีพุ่นน่ะ อื้อหือ ตัวนี้มันคุ้มหมดพุ่นบ่ ตัวเดียวนี่ บ่แม่นนะ <laughs> ไปพี่น้อง เก็บกลับก่อนครับ เฮาพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันครับ โตบ่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มุ่นเอเล่ครับผม นี่ฮอยมันขวดเมื่อวานผมมั่นใจ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเบิ่งสภาพ <laughs> โอ้ย ติดขาเด้อ ติดขาอีกแล้วนี่ พี่น้อง <laughs> ติดขา ติดขา ขออนุญาตเก็บหนูนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ ขออนุญาตเก็บหนูครับ นี่ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บหนูกันครับผม พี่น้องหลังนี่ ต้องให้เข้าทั้งหลังครับเนี่ย เออ นี่ วางไว้นี่ครับ สงสัยสิมาปีนข้างหลังครับ โอเคพี่น้อง หลังต่อไปครับผม มันมาเข้าทั้งหลังเลย ไปครับผมพี่น้อง นี่บ่ หมาย โอ้ หมายเฮาอยู่พุ้นครับพี่น้อง พู้น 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 ไปเบิ่งครับบัดนี้ มีตัวบ่ ฟ้ามาสองสามหลังแล้วครับผม โอ้ โอ้ หงายท้องปันลานเลยครับผมพี่น้อง เอาละครับผม ป๊าด ให้มันดิ้น ป๊าด คือฮอยมุ่นนักแท้พี่น้อง ฮะ โอ้ มันดิ้นก่อนตาย คือว่าหมู่มันมาแล่นหน่อย ป๊าด พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยครับ อื้อหือ เห็นไหมพี่น้อง สูตรเข้มข้นครับผม มื้อนี้เจอสูตรเข้มข้นกันไป อื้อหือ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย คักขนาด ให้เบิ่ง โอ้ ตัวที่สามมาแล้วครับเช้านี้ ไปลุ้นกันครับ มื้อนี้ว่าสิภารกิจเฮาจะได้จักตัว จบภารกิจนี้เราจะได้กี่ตัวกันนะครับผม ไปลุ้นด้วยกันครับผม ผมว่าต้องมี 10 ขึ้นครับมื้อนี้ พูดแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง คนล่าหนูบอกมี 10 ขึ้นนะครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อครับผม พูดผมอีกสามสี่หลังก็เบิดแล้ว ไปฟังผลต่อ ไปครับผม ไปครับพี่น้อง นี่อีกหมายหนึ่ง เมื่อวานเห็นฮอยลางๆ อยู่ ที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม เอา มีตัวครับผมพี่น้องนี่ นี่หยัง โอ้ มื้อนี้เพิ่นเข้าตัวนี้ครับผม โอ้ แมงนะฮะ มาเจาะพี่น้องเห็นปะ มีตัวครับผม เอาสูตรเข้มข้นครับ ขี้ไตเนมครับ สูตรเข้มข้นครับมื้อนี้ เอ้ย พูดแล้วครับ อีกสองหลังไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผม ขออนุญาตเก็บหนูตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวลุ้นนำกันต่อครับ สี่ตัวแล้ว พี่น้อง หลังนี้แม่นหยังเนาะบัดนี้ โอ้ หลุดพี่น้อง โอ้โห เสียดายแท้วะ หลุดเสยบัดนี้ น้องเบิ่ง เบิ่งฮอยมันกัดหญ้าพี่น้อง เบิ่งฮอยมันพัน โอ้ย ติดขาอีกเลยนะ ข้าวโพดหวานครับพี่น้อง เบิ่งฮอยมันกัดหญ้าพี่น้อง โอ้ คือบ่ตายนี่วะ เบิ่งมันพันพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยครับ ตัวใหญ่ ฮอยมันหยะพี่น้อง เบิ่งฮอยมันยัน พุ้นน่ะ โอ้ เสียดายเด้ โอ้ย มันหลุดมา มันกัดหญ้าพี่น้อง ติดขามันนะครับ <laughs> มาพี่น้อง หลังต่อไปครับผม โอ้ย ฟาวแล้วบัดนี้ ฟาว ฟาวเป็นหลังที่สองที่สามแล้วครับผม ไปหลังต่อไปครับ ขออนุญาตเก็บกลับก่อนครับผม พี่น้อง เพื่อนๆ หลังนี้เอาแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ย ลูกหนูออกมา ปล่อยลูกออกมาก่อนอีกแล้ว ขวยอยู่ข้างใน โอ้โห ขวยอยู่ข้างในครับผม เห็นบ่พี่น้อง ยังปึ้งอยู่ ปล่อยลูกมาเล่นอีกครับผม โอ้ มันปล่อยลูกมาเล่น เอาไป หลังแรกตัวฟังพี่ครับผม ลุ้นต่อไปครับ พี่น้อง หมายนี่ นี่ครับ เล่นแล้วครับผม พอตัวเห็นฮอยมันอยู่ไหม มันจะไปใส่พี่น้องเอ้ย พูดแล้ว <laughs> ใจแป้วเบิดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ โอ้ย ตัวแม่ไงครับ มึงเนาะ จะไปใส่ พูดแล้ว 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 ใส่ไว้มึงนี่พี่น้องเห็นบ่ เขาวางไว้ โอ้ ฮอยมันมาหยา เอาละครับผม เหยื่อเฮาบ่เห็นเนี่ย เหยื่อเฮาไปใส่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักเป็นเหยื่อหยังเนาะบัดนี้ พู้นน่ะ เดี๋ยว คนละหนูหาเหยื่อก่อนนะพี่น้อง หน่อยหนึ่ง นี่ครับ เหยื่อบ่เห็น เอาเหยื่อไปกินเสียอีกพี่น้องเอ้ย หลังนี้กัน โอ้ย นี่ดิครับ เจอแล้ว โอ้ย พี่เด้ นี่ฮะ ขี้ไตเนมครับผม สูตรเข้มข้นเฮาใส่ได้ครับผม ไปครับผม หลังต่อไปครับผม สองตัวละฝั่งนี่ ฝั่งพุ้นได้เท่าไหร่ สี่ หลุดไปสองฝั่งพุ้น ฝั่งนี้หลุดไปหนึ่งตัวละ โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวมันหลุดมา เอาพี่น้องหลังต่อไปครับ พี่น้อง เพื่อนๆ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับผม ติดเล่นกันเลยครับผมนี่ อยู่ใกล้กันนี่ครับผม โอ้ย ตัวรุ่นๆ เดียวกันเลยครับ โอ้ย นี่ข้าวโพดหวานครับนี่ นี่ครับผม ข้าวโพดหวานทำงานแล้วอันนี้ โอ้โห ก็ยังดิ้นคักแท้พี่น้อง มึงฮอยมันดิ้น พุ้นน่ะ เพื่อนๆ เบิ่งดิ ตัวนี้บ่มันดิ้น นี่ ข้าวโพดหวานเฮาครับผม สูตรของคนล่าหนูครับผม หัวเชื้อคนล่าหนูครับ สุดยอด เอ้า ตัวน้อยคือดิ้นคักแท้ เบิ่งกันนะ ป๊อด พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งดิล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะครับ ฮอยมันดิ้นน่ะ ป๊อด ตัว ไปพี่น้องไปหลังนี่ คนล่าหนูรีวิวให้เบิ่งเมื่อวานเนาะ ว่ามั่นใจหลังนี่ครับ ปากฮูเลยพี่น้อง เป็นไงไปเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับนี่ข้างหน้านี่ครับ โอ้ สองหลังติดแล้วครับนี่ สุดยอด สุดยอด คนล่าหนู อ้ายไหมลพบุรีครับผม สุดยอดเลย <laughs> หลังต่อไปครับ พี่น้องหลังนี่ มึงดู โอ้ย อิหยังวะ พี่น้องเบิ่งในฮูนี่ครับ ถ้ามันแล่นไปแล่นมาอยู่ครับ กับฮูนั่นครับ มึงอะ กับผมอยู่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ไหม มันมีตัวอยู่แท้ครับ นี่ นี่ครับ อ้วนฮูเนาะ เออ <laughs> บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ไปหลังต่อไปครับ ปู๊ ทางหน้าครับผม ผมดิ้นพี่น้อง ดิ้นนุ่มน้ำนุ่มน้ำทั้ง เป็นกับผมบ่ ฮะ ฮะ โอ้ย หึ เอาแล้ววะ โอ้ย ลูกหนูพี่น้อง ข้าวโพดหวานนี่ครับ กลัวเขาอีกพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวโพดหวานครับผม นี่ครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวขอจัดการหนูนะครับเด้อพี่น้อง มันฮ้อง พี่น้อง ครับผม คือเป็นจังซี่ ฮะ พี่น้องเบิ่งดู ถืกโตแน่นอนครับผม แบบนี้ มันคือเป็นจังซี่นี่ ถืกแน่นอนครับ ก็เป็นจังซี่ ได้กลับไป เหยื่อก็บ่เห็นครับ หึ ไม่รู้ถืกนะครับนี่ นี่ครับ เนี่ย มันมีแนวมากินมัน เออ หลุดไปเสยซื่อๆ พี่น้อง ฮอยหนูใหญ่แท้แม่นี่ พุ้นน่ะ ฮอยมันขวดอะครับผม พี่น้อง ผมให้เบิ่งฮอยเด้อ นี่ครับ ฮอยมันครับ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นฮอยมันบ่ครับ นี่ฮอยหนูใหญ่ครับผม แต่กับผมก็เป็นจังซี่ มีคนมายามให้บ่บัดนี้ ไปหน่อยเบื้องหลังข้างหน้าครับ มีคนมายามให้เฮาบ่ ครับผม เก็บเป็นถิ่มหลังนี่ครับผม นี่ พูด พี่น้องครับ ข้าวโพดหวานเฮาทำงานครับ ตัวงามเลยครับผม ใส่กระดูกกรอบๆ มาแล้วนี่ครับผม โอ้ย โอ้ย นี่ครับผม โอ้ ใส่กระดูกงามๆ กระดูกกรอบๆ มาแล้วครับผม โอ้ นะ กัดฮอดคันเหล็กเลย มันคันแข้วหลายพี่น้อง <laughs> พี่น้องหลังต่อไปครับผม ข้างหน้าครับ เหลืออีกหลาย ปู๊นไปฮอดป้ายไฟพุ้นครับ ปู๊นพุ้นนะ ไกลๆ พุ้นครับผม ไปนำกันครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เปิดกล้องมานะครับเนาะ คือว่ามันถี่ๆ กันที่บ่ถือ ถืกเรียงแถวเลยครับบัดนี้ สองหลังติดเลยครับบัดนี้ พี่น้องเอ้ย พุ้น ใส่งามมาก โอ้โห เขาคักเขาแน่ครับพุ้น เพิ่น เขาฮอดเครื่องโตครับผม <laughs> โอ้โห ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม พุ้น 10 ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่พุ้นสี่ อยู่นี่หกละ 10 ตัวละ โอ้ย อีกหลายสิบหลังครับพุ้น ฮอดป้ายไฟพุ้นครับ ประมาณเกือบ 10 หลังแล้วครับมื้อนี้ กับ 30 หลังเนาะครับ คนล่าหนูเอามามื้อนี้ครับผม ใส่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่บ่ตลอดแถวเขาใช่ไหม เดี๋ยวมื้อแลงก็จะมาซ้ำปู๊ต่อยพุ้นครับผม เดี๋ยวเป็นกำลังใจลุ้นนำกันครับมื้อนี้ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับผมนี่ โอ้โห รุ่นเดียวกันเลยครับ ข้าวโพดหวานครับพี่น้อง เพื่อนๆ นี่ครับ ข้าวโพดหวานครับผมนี่ นี่นะ คนล่าหนูมาเปิดยางมานะครับ เพราะว่าหนึ่งย่านมันยาวเกินไปครับผม เอาไป โอ้ย ทุบขาใส่ก็ตายพี่น้อง หึ แปลกวะ ถืกขาหน้าตายเขาเหรอวะ โอ้ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม <laughs> ถืกขาหน้า พี่น้อง คือหลุด คือหลุดเนาะ ฮอยดิน ฮอยมันนอนครับ คนมาเอาบ่ หึ พี่น้องนี่ นี่ ฮอยหนูนอนนี่ครับ นี่ครับ ฮอยหนูนอนครับผม นี่ฮอยตีนมันย้ายครับพี่น้องเห็นปะ แล้วก็ฮอยตีนมัน นี่ฮอยมันนอนอยู่นี่ครับ หนู โอ้ย คนมาเอาบ่นี่พี่น้องเอ้ย ใส่คนมาเอาว่ะ โอ้ย เอาแล้วงานนี้มีขี้ขโมยอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ฮอยหนูนอนนี่ครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ฮอยมันนอนอยู่นี่ครับ ครับผู้ชมสิ โอเคครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม โอ้ ยังนานครับ โอ้ ลุ้นหลังสุดท้ายนำกันครับนี่ ก่อนจะไปสรุปยอดเฮา หลังสุดท้ายผมใส่ไปนี่นะ บ่มั่นใจปานใดนะครับ หลังสุดท้ายแต่ก็ใส่ไป นี่ครับ สองไม้ไป หลังสุดท้ายครับ โอ้ ผมว่าแล้วครับ เฮ็ดโคโลอยู่ นี่ครับ ฮอยมันแล่นอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันบ่เข้า บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันนะครับพี่น้อง เพื่อนๆ ไปสรุปยอดนำกันครับว่าได้จักตัวครับมื้อนี้ ทะลุเป้า 10 ยอด 10 ตัวเฮาบ่นะครับเนาะ ทะลุเป้าเฮาบ่ครับผม นี่เดี๋ยวมื้อแลงมาใส่ต่อนี่ครับ ปู๊น สุดพุ้นเลยครับ ไอ้ช้างสองคนครับผม ลุ้นนำกันนะครับผม มื้อแลง <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดครับผม สวยแล้ว ผลตะเวนดง ไปครับผม ครับผมพี่น้อง พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสรุปยอดผลงานของคนล่าหนูมื้อนี้นะครับเนาะ ที่ไปดักมานะครับ ตั้งเป้าไว้ 10 ครับ เกินคาดอยู่ครับ ได้มา 11 ตัว <laughs> หลุดไปสามตัวนะครับเนาะ นะครับ ฮอยหลุดก็บ่งบอกว่าลักษณะตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ หลุดไป เอาตัวที่มันย่างกับเฮาพี่น้องนี่ครับ ครับ สวัสดีคนล่าหนูก็มีผลงานมาฝากพี่น้องได้ชมกันนะครับเนาะ ผลงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวครับผม 11 ตัวงามๆ นะครับเนาะ ส่วนกระดูกกรอบๆ ก็ สอง สี่ หก ครับผม จั่งใดเช้านี้คนล่าหนูก็ฝากผลงานนำเด้อครับเด้อ ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับผม กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนล่าหนูด้วยนะครับผม หรือว่าอ้ายไหมลพบุรีนะครับผม นะครับผม ฝากช่องของคนล่าหนูแล้วก็อ้ายไหมลพบุรีด้วยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อคนล่าหนูนะครับนี่ นี่ครับผม ครับผม เช้านี้คนล่าหนูก็บ่มีหยังสิเว้าหลายครับ มื้อนี้เมื่อยแฮง ย่างไกลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับผม ติดตามผลงานแล้วก็สนับสนุนนะครับเนาะ จั่งใดมื้อนี้สิไปอีกหมายหนึ่ง ว่าสิใส่ต่อกันไปนะครับผม ครับ ไปกับพี่ช้างนะ มื้อนี้พี่ช้างว่างแล้วครับผม พรานช้างของเรานะครับ <laughs> พี่ชายของเสือใบนะครับนะ เพิ่นว่าเพิ่นว่างแล้ว โอเคครับ มื้อนี้ก็สิไปนำกันสองคน ก็สิได้มีคลิปยามยามมื้อคืนให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ดูด้วยนะครับผม นะฮะ ตอนนี้คนล่าหนูก็ หรือว่าอ้ายไหมลพบุรีนะครับผม ก็ต้องลาพี่ลาน้องลาเพื่อนๆ นะครับผม ลาเพื่อนๆ เช้านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปหน้า เทปหน้านะครับผม สำหรับเช้านี้ คนล่าหนู ทีมหนุ่มทุ่งกุลา หรือว่าอ้ายไหมลพบุรี สวัสดีครับ